วันที่ 22 มีนาคม 2565 สำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และคณะกรรมการแปลงใหญ่อำเภอบรรพตพิสัย ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ณ แปลงนาสาธิตหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแดน โดยได้รับเกียรติจากนายรณรงค์ สิทธิเขตกร นายอำเภอบรรพตพิสัย เป็นประธานในการจัดงาน พร้อมนำร่องสาธิตการไถกลบตอซังข้าว เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรภายในงาน นอกจากนี้ยังมีการสาธิตการอัดฟางข้าว โดยใช้เครื่องจักรกลการเกษตร ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ของกลุ่มแปลงใหญ่อำเภอบรรพตพิสัย ให้เกษตรกรผู้ร่วมงานได้รับชม ทั้งนี้ยังมีกิจกรรมการให้ความรู้เรื่องผลกระทบจากการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร และการผลิตน้ำหมักชีวภาพในการย่อยสลายตอซัง โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ และการผลิตปุ๋ยหมักแบบเติมอากาศ โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย กิจกรรมเสริมเป็นการจัดนิทรรศการ แสดงบรรจุภัณฑ์จากชานอ้อยและฟางข้าว โดยบริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัดมหาชน เพื่อให้ผู้ร่วมงานได้เห็นถึงการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร ทั้งนี้วัตถุประสงค์หลักของการจัดงานนั้น เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเกษตรกร ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการเผา และนำเสนอทางเลือกในการใช้เทคโนโลยีการเกษตรทดแทนการเผา และกิจกรรมการจัดงานในวันนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคเอกชน ในการสนับสนุน และเข้ามาให้บริการด้านการเกษตรกับเกษตรกรที่ร่วมงานอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการแสดงและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Smart Farmer Young Smart Farmer และกลุ่มเกษตรกรอำเภอบรรพตพิสัย พร้อมนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย ได้สนับสนุนปุ๋ยอินทรีย์ให้กับเกษตรกรภายในงาน เพื่อนำร่องให้เกษตรกรตระหนักถึงการนำเศษวัสดุทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์